จ้า
ก็เลยมาทำช่อง YouTube เมื่อกี้ไปบ้านดูบ้านนู้นอะไรนะ4,800ลายเลยนะเมื่อกี้เขามีหน้านางเขามีครบชุดนะเนาะ
อ๋อ จ้าจ้าหน้านาง
อันนี้อะไรสวยยังไงเนี่ย
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่า
มีลายอะไร
กระแสมวยอ่ะ <laughs> กระแสมวยไม่ใช่หรอกจ้าเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าลายบางคนเขาก็เรียกลายมะเขือพวง
แซมโมยคืออะไรถ้วยเหรอ อ๋อลายมะเขือพวง
อันนี้ก็แล้วแต่คนเรียกนะจ้า
ครับผม
อันนี้เนี่ยขายส่งให้เขาถ้าปกติหน้านาง
เท่าไหร่เขาจองเขามาสั่งเท่าไหร่ครับ
ก็5,000จ้า
5,000เนาะอ๋อได้ยินคำว่าหน้านางหน้านางมันเป็นแบบไหนเนาะผม
จ้า จ้า มันโทรแบบสีแดงขนาดนี้
ครับ
และมันก็มีตัวหน้านาง
ครับ
สองขั้นทีนี้มันก็เป็นผ้าแบบนี้
ครับ เอาไปทำเป็นชุดเลยใช่ไหม
จ้าเขาทำเป็นชุด
อ๋อตัดได้ทั้งชุดคำว่าหน้านางนี้นะ
จ้า ไม่ทราบว่าเขาจะไปเอาไปทำเป็นผ้าปูหรือเปล่าเพราะมันเป็น4 เมตรน่ะ
อ๋อ4 เมตรผมว่าเอาไปตัดชุดมากกว่าเนาะ
จ้า4 เมตร 5,000น่ะจ้า
ถ้าสี่ชุดถ้า4 เมตรนี่ได้ทั้งชุด
คือ จ้า คือว่าเขาจะสั่งตลอดเลยไม่เคยขายนี่หรอกมีแต่เขาสั่งตามไลน์จ้า
อ๋อ อ๋อมีคนมาสั่งใช่ไหมเขารู้ว่าที่นี่ทำสวย
จ้าก็
อ๋อผมก็เลยทำหน้านางคืออะไรผมไม่เข้าใจเพราะผมทำช่อง
มีลูกค้าประจำอยู่ อ่า
ผมรู้แต่ลายปลาซิวกับลายอีอ่อมบ้านหนูนะ <laughs> ของยาย
อ๋อจ้า
สองตะกอ
จ้า
ยายบอกเขาไม่ทำขายหรอกเอาไว้ใช้เอง
อ๋อจ้าทางนี้สั่ง
<laughs> สั่งมีคนสั่งออเดอร์เนาะ
ทำตาม จ้ามีออเดอร์ทำจ้า
อ๋อ อันนี้5,000 มาชมงาน 5,000
อันนี้จะหมดแล้วจ้า
อ๋อผมเออเป็นบุญตาเลย5,000เนี่ย
<laughs> พอดีเขาเอาไปเมื่อวานเองจ้าคือว่า
อ๋อ มาเริ่มใหม่ใช่ไหม
จ้า
อ๋อเหลือแค่นี้
อันนี้มันจะหมดแล้วจ้า
อ๋อจะหมดชุดสุดท้ายใช่ไหม
จ้าจะเริ่มต้นใหม่อีก
อ๋ออันนี้คือเขาสั่งมาเรียบร้อยแล้ว
จ้า
โอ้ยสุดยอดสุดยอดแม่สุดยอด
ไม่ต้องไปเดินขายแล้วค่ะได้อยู่ได้กินกับตัวนี้แหละพูดถึงยายน่ะ
อ๋อ
ยายไม่ได้ทำอย่างอื่นจ้า
ทั้งปีใช่ไหม อ๋อถ้าผู้ชมผมเขาเห็นเขาอยากได้5,000นี่เขาสั่งได้ไหม รับออเดอร์ไหม
<laughs> ก็มีคนสั่งแล้วไง
ไม่ทั้งปีถ้าวางว่างประมาณนั้น
ได้เยอะอยู่
ต้องคุยกันว่าว่างไหม
พูดถึงไม่มีเวลาว่างเลยทำตลอดเลยเพราะว่างานสั่งตลอด
อ๋อไม่ไม่อันนั้นก็มาชมกันเหรอ <laughs> ยายไม่ว่าง
จ้า
<laughs> แต่บ้านนั้นฟังเขาว่างเขารับออเดอร์เออรับกันรับไปคุยกันนะ
<laughs> จ้า อันนี้จ้า
มันก็จะคนแถวนี้แหละ
นั่นแหละอันนี้คือว่ามีแต่เขาสั่งตลอดนี่งานสั่งหนูในบ้านน่ะมัดมีไว้เยอะแยะเลยจ้า
ก็ดูดูกัน อ๋อ มีให้ชมไหมอะ
มีอยู่ค่ะ
เอามาให้ชมหน่อยเบ
<laughs>
<laughs> อยากชมอ่ะ
อยากชม
มาแล้วก็ชม
จ้า
ให้ผู้ชมทั้งบ้านเขาดูบ้าง
เนี่ย <laughs> เดี๋ยวลูก เดี๋ยว
วันนี้วันเสาร์เนาะเด็กอยู่
จ้า
วันเสาร์เด็กอยู่
งานเยอะแยะงานอ่ะ
อ๋อมัดหมี่เหรอแม่
จ้ามัดมีแม่นทั้งเริ่มมัดมีทั้งมัด
อ๋อรับจ้างมัดหมี่ด้วยเหรอ
จ้าไม่หรอกทำเองเลยจ้า
ทำเองคิดว่ารับจ้าง
จ้าไม่หรอกไม่ต้องรับหรอก งานน่ะเขาสั่งเยอะ
อ๋อ อ๋องานมีทั้งปีเออทำเอง
จ้า
ทำเองมัดเองโอ้โหสุดยอดงานฝีมือทำไมถึงได้5,000อ๋อทำสวยนี่เอง
มัน มัดเองจ้า ทำเอง จ้า นะ
อ๋อทำสวย
อันนี้เดี๋ยวไปโทรกับหน้านางจ้า
อ๋อนานาง
จ้า อันนี้มีอันเล็กอันใหญ่ทำ
อื
<laughs> งานเลอะแยะ
ม โอ้ยแสดงว่าทั้งปีแล้วเนี่ย
จ้า
ทั้งปีเลยปีนี้ไม่ว่าง
ปีหนึ่งได้ประมาณ40 ผืน
อ๋อ
ได้อยู่จ้ะ คือว่างานเร่งเราก็ต้อง
แสดงว่าฝีมือแสดงว่างานไม่ขาดมือแสดงว่าฝีมือ
<laughs> ไม่ขาดเรา <laughs> จ้ะ
งานไม่ขาดมือมีฝีมือก็มาชมก็ให้ผู้ชมเขาชมแล้วกัน
ชม